เมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 เวลา 18 นาฬิกา นายสราวุธเพชรพนมพร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี มอบหมายให้นายสมัครบุญปก รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานพิธีเปิดงานประเพณีอำเภอเพ็ญ 118 ปีของดี 12 ท้องถิ่น อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี ประจำปีพุทธศักราช 2568 โดยมีนางสาววราพร พรหมมาศ ว่าที่สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีอำเภอเพ็ญเขต1นางสาวเรียม ธุระพล ว่าที่สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีอำเภอเพ็ญเขต 3 นางนิลวรรณ กฤษณสุวรรณ หัวหน้าฝ่ายนันทนาการ ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น และประชาชนในพื้นที่ เข้าร่วมณลานหน้าที่ว่าการอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีค่ะ
12 ท้องถิ่น
การจัดงานครั้งนี้กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 14 ถึง 16 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อเป็นการอนุรักษ์ ประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไป เพื่อเป็นการส่งเสริมอาชีพของราษฎรในท้องถิ่น เพื่อสร้างความรักความสามัคคีให้เกิดแก่คนในหมู่บ้านและชุมชน เพื่อส่งเสริมให้เกิดการพัฒนา และเพิ่มมูลค่าสินค้าชุมชน โดยใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น และศักยภาพที่เหมาะสมในชุมชน เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์เผยแพร่ผลิตภัณฑ์ในท้องถิ่น ตลอดจนแหล่งท่องเที่ยว และสถานที่สำคัญในพื้นที่อำเภอเพ็ญให้เป็นที่แพร่หลายค่ะ